ฮัลโหล
ฮัลลุ่มกันหน่อยแบบนี้ก็ได้เผ็ด
ใคร
เพชรบูรณ์
มั่งหมายเนื้อเป็น10 เดือนเดือนเป็นปี10 ปีเดือนนะ
สวัสดีครับ หลังจากที่เรียกว่าผมได้สัญจรผ่านถนนเส้นนี้นะครับ ที่ บ้านใหม่สิงหนคร หรือเรียกว่ากูโบบ้านท่าเสา ก็เห็นรู้สึกว่ามีความ รู้สึกว่ามันสะอาดตาเหลือเกิน ก็เลยเกิดความสงสัยว่าเอ๊ะมันเกิดอะไรขึ้น ชาวบ้านมาช่วยกันทำความสะอาดหรือเปล่า หรือยังไง เพราะเมื่อก่อนเนี่ยค่อนข้างที่จะรกนะครับ เผอิญว่าสายตาเนี่ยไปเห็นชายคนหนึ่งก็ กำลังใช้พวกจอบพวกพลาเนี่ยกำลังถางนู่นนี่นั่นอยู่ ก็เลยเข้าไปสอบถามคนในหมู่บ้านก็ปรากฏว่า ที่เห็นเตียนโล่งสะอาดอย่างเงี้ยเป็นฝีมือของชายคนนี้ ผมก็เลยมีความรู้สึกว่า น่าจะเอา ภาพของชายคนนี้เนี่ยมาให้ดูในเที่ยวละไมในบ้านเรานะครับ ก็เลยตัดสินใจว่าวันนี้ลองมาคุยกับ ชายคนนี้ดูว่าเขาเป็นใครมาจากไหน และเป้าหมายของเขาคืออะไรนะครับ ไปดูกัน ครับผมเดี๋ยวก่อนอื่นถามก่อนเลยว่าบ้านอยู่ไหน บ้านอยู่ที่ไหน
บ้านอยู่ชายยินครับ
อยู่ชายหินนะ
ชายยิน
อ๋อ
ชุมชนชายยิน
คือเป็นคนพื้นที่ที่เนี้ยนะ
ทีนี้
เชื่อผือนะเชื่อผือ
ดนประมาณ
ดนประมาณเชื่อเล่น
เล่นเบา
อ๋อบังบาวนะ
บังเบา
บังบาวบังบาว ถึงเรา มีครอบครัวอยู่ปักหลักกันอยู่ที่เนี้ยนะ
บางรักเล่นทีนี้
อ๋อลูกกี่คนลูกกี่คน
ลูกสองคนเสียทุกคนเลย
อ๋อครับผม
นี่คน
อ๋อนี่ก็เป็นลูกเหมือนกัน
อย่างคนอย่างคนเนาะ
ครับผม
มาสองคน
อ๋อถึง เกิดแรงบันดาลใจอะไรเป็นผือมังนิเตว่าจู่ๆมาถึงทางนี่ทางมาไล่วันแล้วไหมก่อนอื่น
ได้มาประมาณ3 เดือนว่าเลย
3 เดือนว่านะมาทุกวัน
มาทุกวัน
มาทางมาอันตรงเนี้ยนะ
มาตั้งมาตักนะ
3 เดือนว่า วางอีใดวางอีเตียนลงไว้ปะเนพอแต่ก่อนมันค่อนข้างรกนะ ถึง แล้ว แรงบันดาลใจนึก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 ปลือนึกปลือนึกปลือ
อัน นึกว่าชีวิตคงเดืออยู่ไม่ตายได้เราก็เสียชีวิตจะไหม
ครับ
ซึ่งสร้างความดีอัลลอฮ์มั่งจะไหมทำกุโบรอบายที่สมัยเด็กกุโบเรามันบายกุโบเรา
อ่าอ่า ครับ อ่าอ่าครับ
มาถึงหนังนึกกับโลกคีกับโลกว่านี่อิทำคือ
อืมอืม
ทางที่ก่อน
ครับ
มันหอกขึ้นลาว
ครับ
แต่นี้ตากว่าแต่นี้
ทากเลยนะ
นั่งคุยกับโลกนั่งคุยกับโลก
อ่าครับครับ
มันมามันลอยมาเลย
อืม
ลอยมา
ก็เลยได้มาทำอะไรตรงนี้อะนะ
ทำ
ครับ มีใคร อ่าเรื่อง เบียร์ได้เขาจ้างไหมเอาวันนี้มันมีคำถามขึ้นมาว่ามี
มีมาไม่กระจ้างกับไม่
ไม่ได้จ้างได้แล้วนะ
ตาเจก็ตั้งให้เป็นอันนี้แหละกับ
มันโลแรงมาก
พอตั้งเป็นตัวเสียมาใส่หยุด ตัวเสียกโบเสียกโบ
อ๋อ ครับเที่ยวโกโบนะ
อันนี้มาตั้งว่าชื่อนี้
ก็เลย อืมเขาเห็นถึงความพยายามความสามารถตรงนั้นน่ะนะ
ครับ
อ่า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 ว่าที่เรามาทำตรงนี้ก็เลยแตกต่างไปเลย
ก็เด็กตั้งไว้ด้วยนะแต่ความก็โบว่าความก็โบ
เออเออ
เจียวยังเบาเอ้ย
แต่ชีวิตน้าไม้เนอะ
อืม
เจียวดี
อืม เป็นทาว่านุ่งอะนะทำไปเรื่อยๆนะ
ทำเรื่อยๆเรื่อยๆ
อืม ถึงตอนแรกวันนั้นเริ่มตรงไหนเริ่มแถวไหน
เริ่มเด็กนู่นนู่นตานู่นตานู่น
อ๋อไอ้นู้นจะเป็นเทวาพึงควังอะนะ
นู่น ตรงควังไงเนี่ยเริ่มเด็กตานู่น
ครับ ถึงก็ค่อยๆไล่มาเรื่อยๆอืมครับ
ขัดไล่มานี่ไล่มานี่ไล่มา วันนี้มันหน่อยไหม
ถึงอุปกรณ์เครื่องมืออะไรมีอะไรมีปลามีอะไรเล็กเดียวนะ
นี่ปลาของผมเป็นปลา
ค่ะจบ
จบ
จบอ๋อ
จบ อุปกรณ์ช่องทิ้ง
ก็เอา
จับจับตีหลักนู่น
เรียน
เสียมตีหลักหลังงานี่ยกไปเลย
เสียม อ๋อ
ยกไปใส่นู่น
ครับก็
นี่ได้ลาหรอ
แล้วก็ทำมาเองผ้ามาเองงานมาเอง
ครับพามาเอง
อืม ทุกอย่างก็ออกเงินเองวะเนี่ยนะ
ครับ
ทำด้วยแรงว่าหัวใจล้วนๆจริงๆนะ
ใจล้วนๆครับ
อืม
สบายใจอัลลอฮ์นี่เบื่อบายใจชีวิตนี้
ครับครับครับ ก็
ความสุขของเราความสุขของเรานี่
อืมอืมเพราะว่าทุกคนบั้นปลายก็ต้องมาอยู่นี่อะนะ
อยู่เนี่ยน้องบ่าวอยู่นี่
เออ ถึง ก็คิดว่าจะทำไปเรื่อยๆครับก็ให้ว่าเบาคือ
ทำเรื่อยๆ
ทำไปเรื่อยๆแล้วกันนะครับนะ
ครับ
ผมว่าเรื่องนี้มันเป็นอะไรที่ดี
ครับ
ผมเลยขออนุญาตเนี่ยมาขอมาสัมผัสมาคุยกันสักนิดว่าเออ ได้มีคนคนหนึ่งที่ว่าออกมาทำอะไรดีๆเป็นจิตสาธารณะอะนะ
ครับ ครับ
เป็นจิตสาธารณะแต่ทำโดยที่ไม่ต้องหวังผลตอบแทนอะไรไม่ได้สนใจว่าใครปันปลือ อีไออะไรปันปลือกันแล้วแต่
เป็นอะไรครับ
ว่าเราทำจากใจของเรา
ทำจากใจของเราครับว่าใจสุจริตว่าใจบริสุทธิ์
อืม ครับผมโอเคก็ได้น่าจะได้
ยืน
อะไรสะกิดสะกิดคนในหมู่บ้านสะกิดแหละในบ้านในเมืองสะกิดว่าเนี่ยว่าเออมีคนแต่จิตสาธารณะปันนี้ออกมาทำปันนี้
ปึ๊บให้รู้ไปเนี่ย
เราก็ช่วยช่วยกันไม่ใช่ว่ามันเป็นหน้าที่ของใครคนใดคนหนึ่งอะนะ
ครับ
อืมมันเป็นหน้าที่ของ ความเรียกว่าจิตสาธารณะของทุกคน ครับผม แรงว่าก็ขอบคุณ บังบ่าวมากๆเลยวันนี้นะ หรือว่าบ่าวอะไรดูเลยผมต้องเรียกว่าอยู่เลย
ว่า
อ่าใช่ใช่ใช่
มันตั้งบางเลยมาบางวันใจยินนั่นเลยตั้งบางเลยนะ
ได้ได้ได้ โอเคครับผม
จ้าตั้งบางก็ได้
อัน ว่าบ่าวต่อเนื่องเลยครับผม
เพื่อนเราเลย
อ๋อ ว่าบ่าวก็ทัก ต่อได้เลย
ครับ
ครับผมโอเคขอบคุณมากๆครับวัน
สลามอะลัยกุม
วะอะลัยกุมุสสลาม ครับผมหลังจากที่ ได้คุยได้สอบถามกันไปเมื่อสักครู่ก็ได้ความว่าทุกอย่างเนี่ยมันเกิดจากจิตสาธารณะของ บังบ่าวล้วนๆเลยเมื่อกี้ก็น่าจะได้ฟังไปแล้วว่าชื่อบ่าวนะครับก็คือ มันมีความรู้สึกว่ามันได้สะท้อนอะไรบางสิ่งบางอย่างนะครับว่า ในความโกลาหลของบ้านของเมืองเนี่ยในความไม่สงบเรียบร้อยเนี่ยก็ยังมีคนอีก จำนวนหนึ่งซึ่ง ออกมาทำอะไรดีๆโดยที่ไม่ต้องหวังผลตอบแทนอะไรนะครับซึ่งที่นี่ก็เหมือนกับอย่างที่บอกฮะว่าบั้นปลายของทุกคนเนี่ยต้องมาอยู่ที่นี่สำหรับคนในชุมชนนะครับผม แล้วบางเขาเนี่ยก็คือคิดว่าการได้มาทำอะไรตรงนี้มันเป็น ความปรารถนาของเบื้องบนที่ประทานให้เขาได้มาทำตรงนี้ ซึ่งเป็นอะไรที่ยอดเยี่ยมมากๆผมจึง ต้องบันทึกเรื่องราวของบังเอาไว้นะครับบังบ่าวเอาไว้ว่า ในหมู่บ้านของเราเนี่ยมีการทำอะไรแบบนี้ ขึ้นมาจิตสาธารณะแบบนี้ก็มี แล้วไม่ใช่แค่บังบ่าวคนเดียวผมเชื่อว่ามีอีกหลายๆคนที่ยังทำอะไรแบบนี้อยู่แต่บางทีผมอาจจะยังไม่เห็น ทางเที่ยวละไมอาจจะยังไม่เจอ ซึ่งวันหนึ่งข้างหน้าเนี่ยเมื่อเราเจอเราก็จะนำภาพดีๆอะไรแบบนี้เนี่ยออกมาให้ทุกคนได้ เกิดความเรียกว่าปลุกจิตสำนึกของทุกคนกันนะครับ สำหรับวันนี้เที่ยวละไมในบ้านเรานะครับผมแล้วก็ผมเลือดไทยนะฮะก็ต้องขอลาไปก่อนแต่ก่อนที่ผมจะไปเนี่ย ทุกไลค์ทุกแชร์ของทุกคนเนี่ยมันเป็นกำลังใจเล็กๆให้ผมเนี่ยได้ออกมาทำ อะไรที่ สร้างสรรค์แบบนี้นะครับผมมีกำลังใจขึ้นมาทันทีเลย ทุกแชร์ทุกไลค์ทุกการกดติดตามนะครับ แล้วตอนนี้เราก็มี เพจนอกจากแฟนเพจเที่ยวละไมในบ้านเราแล้วเนี่ยเราก็ยังมี ในช่อง YouTube ซึ่งเพิ่ง เรียกว่าตั้งไป ไม่นานมานี้เองในช่อง YouTube นะครับเข้าไปติดตามกันได้กดเหมือนกันเลย เดี๋ยวเราจะทิ้งไอ้นี่ไว้ให้นะครับว่าเที่ยวละไมในบ้านเรากดเที่ยวละไมในบ้านเราก็เข้าไปดูได้แต่ตอนนี้ยังอาจจะยังไม่เยอะจะค่อยๆทยอยลงไปในอนาคตนะครับผมสำหรับวันนี้เที่ยวละไมในบ้านเราต้องขอลาไปก่อนนะครับ แล้วต้องขอขอบคุณบังบ่าวมากๆที่ทำอะไรแบบนี้ให้กับชุมชนให้กับหมู่บ้าน ขอขอบคุณมากๆสวัสดีครับ